ก็นั่นแหละ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ไง <laughs> ก็เลยให้บอสหยิบ
โอ้ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่บนนู้นเลย วาร์ปดีไหมเนี่ย
โอ้โหบน
วาร์ปเลยดีกว่า
วาร์ปดิ
วาร์ปแล้วกัน อ่า recon แมวดีนะวาง recon ไว้ตรงนี้ใกล้หน่อย
นะหมูกระทะ
หมูกระทะเดี๋ยวกินหมูกระทะแล้วก็ดู stream ไปด้วยนี่นะสุดยอดเลย
อยากจะกินหมูกระทะ
เออเราไม่ควรเอาหมูกระทะไปย่างบนไปเรียกอะไรเราไม่ควรเอาโทรศัพท์ไปย่างบนหมูกระทะ
<laughs> ใครเอาโทรศัพท์ไปย่างบนหมูกระทะวะ
ก็ก็อาจจะมีหลายคนนะ
เออถ่ายเซลฟี่แล้วหล่นไปดังจ๋อมเลย
อ่าไม่เคยเห็นเหรอเขาทดสอบระบบอะไรอ่ะเขาทดสอบโทรศัพท์โดยการเอาเหรียญลง ไปในกระทะหม่าล่า เออโทรศัพท์แสบเลย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เอาไปไปพิธาน
อ๋อ อยู่นู่น
ฟ้าร้องหนักมากถ้า stream ของข้าจากไปขอให้รู้เอาไว้ว่า
<laughs> ขอให้คนดู ขอให้คนดูอะไร stream วันนี้ฝนตกไง <laughs> ที่ห้างฝนตก
เฮ้ย
นะ
มันเดินมาหาเราอย่างช้าๆมันกล้าอวดดีขนาดนี้
นี่ มันไม่ มันไม่โกรธหรอก
เราต้องหมอบลงเพื่อความยำเกรง มันไม่รู้แล้ว โอ้โหขับหลังไม่ลงด้วย
เฮ้ย เกือบวิ่งไปแล้ว มึงทิ้งระเบิดไปข้างหลัง
เป็นระเบิดเลยไม่ได้ไม่กินยาเลย
เย้ย เฮ้ย เอ้ย
ใครจะบ้ากันตัวกับไปใส่หมูกระทะ
<laughs> เซลฟี่
นึกว่าจะทำตาม
เซลฟี่ใต้น้ำลึกไง
เซอร์วีใต้น้ำลึกใต้น้ำหมูกระทะ
<laughs> เออ
บอกว่าโคตรจะลึก
<laughs>
เฮ้ยพูดถึงหมูกระทะถ้าเกิดว่าเราอยากกินหมูกระทะแบบเยอะๆเราก็ต้องทำตัวเองให้เล็กลงป่ะวะ ใช่ไหม
อ๋อ
แบบว่ากลายเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วเงี้ยแล้วเราก็กินหมูกระทะได้เยอะมากเลย
แต่ถ้าเกิดไปกินหมูกระทะคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ไม่มีแต่ขยายใหญ่ <laughs>
นั่นก็ทำให้ตัวตัวเราเล็กๆลงไงเวลาไปกินหมูกระทะจะได้รู้สึกว่าหมูชิ้นหนึ่งนี่โหกินได้เป็นปี
เป็นปีนี่คือแบบวันเดียวมันก็เสียแล้วเนี่ย <laughs>
ออกแบบหมูมาตากไงไม่เคยได้ยินเหรอ
พูดไปพูดมาชักจะหิวอีกรอบแล้วเนี่ย <laughs>
สะบัดหางยับยับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่สู้ไม่ได้หรอวะ ทำไมทำอย่างนี้ไอ้ติ่งแดงแกทำให้ฉันดูแย่
อือ
อ้าวหนีอีกแล้วแกทำให้ฉันดูแย่รอบสอง
อื้อหือ
เออโดนสักที เอาหลบอีกไม่นะระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
นี้ เฮ้ยเอกระวังมันมีแมลงมันมีแมงเม่าตอมหลังด้วยนะ
เห็นแล้ว ต้องหลบดีๆแล้วระเบิดอะตอนเนี้ย
เออมันต้องตีแรง มันต้องตีแรงขึ้นแบบเป็นอนันต์ เอาไปไหนอะ
ย้ายที่เหรอ ย้าย
เอา เมินกันเฉย
เหลาก่อนเหลาเหลา
โอ้โห หยับขนาดนี้
เอ้ยไอ้ลูกกระจอก
นะครับ อ่ะเป็นไร
จะเหลาอาวุธไง
อยู่เอกก็ร้อง
เหลาอาวุธไงแล้วมันเอาไหล่กระแทก
อยู่ก็ร้อง
มันต้องมีตัวอะไรมาขัดไงตอนเหลาอาวุธหรือไม่ก็กินยา
อืม ไม่มีอะไรดูใช้ประโยชน์ได้เลย โอ้โห
โอ้โหลอยเลยเหรอวะถ้าเราโดนเราจะลอยไหม
เขาปีเขาปีอยู่กับแมลงตัวเล็กๆเอก
ตีหัว เฮ้ยระเบิดระเบิด หลบทางไหนดิ
ตัวที่ตัวที่กำลังสู้อยู่นี่ชื่อว่าอะไรเอก
ฮะสิงแดงไงสิงแดง
เอาชื่อมันจริงๆดิ
อะไรวะเทออซ่าป่าวะ
เทออสตราเทออสตรา
เทออสตรา
เทออสตราแหละ
แต่เรียกสิงแดงนี่แหละ
เออออกเสียงได้เลย โอ้ยมันคำรามหูโหนกเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยแล้วมาระเบิดตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าละพึ่งเราขอระเบิดก่อน เออ อ๋อ
ระเบิดเลือดแล้วพอเอเพื่อนลำบากเลยคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลขอลูกบอล เฮ้ยต้องต้องต้องกินก่อนติดสถานะระเบิด เดี๋ยวตูมตามขึ้นมาทำไม
เฮ้ย อย่างนี้ดิ
บอสใช้ระเบิดกับปันหน้าสู้มันดิ
เล็งเราอยู่ในเอก ทำอะไรสักอย่าง
ตีหัวโอ้โหมันโดดสวนวะ โอ้ยเกือบ เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ โอ้ยดีนะไม่โดน อยู่ดีมันซูมออกไงในจอเรา
แล้วภาคเนี้ยมันทำมันทำให้เอฟเฟกต์มันดูง่ายกว่าภาคเดิม เลยอะภาคเดิมมันเป็นสะเก็ดไฟแบบเล็กๆมากดูไม่ค่อยออก
เออ อันนี้แบบเออหลบง่ายขึ้นมาหน่อยก็เถอะ ก็ส่วนส่วนตัวก็สู้ง่ายขึ้นนั่นแหละ
อืมจับสิงแดงไปต้มเลยอะ
เออ นอน
เฮ้ยมันเป็น Elder ด้วยใช่ป่ะเอก
เอาหางไว้นี่ ฮะ
ใช่ป่ะมันเป็น Elder ด้วยใช่ไหม
ใช่สิงแดงเวลเดอร์
เออ เย่
เนี่ยเอา
หางก็เป็นพันก็เอามาไปต้มซุป
เนี่ยเอาหางมาไปต้มเลย <laughs> โอ้ย นี่มันตบหน้าเขาไปเลยนี่ไง
เฮ้ย มันห่วงหางอ่ะ มันห่วงหางอ่ะ
เฮ้ยล่อมาโดนระเบิด
นี่นะผู้นายปลาใส่เลยนะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อ่ะเดินมาสิเดินมาสิ
โอ้ย
โดดมาเลยบึ้ม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดรอบตัว
เฮ้ยมันไปกันไป
เกือบเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้
เอางี้ถ้าเป็นภาคโลนี่น่าจะโดดไปแล้วนะในภาคนี้มันมีไวบัคช่วยได้เยอะ
เฮ้ย รีบไปเลยลาจังกำลังมา
เอาเฮ้ยขอขุดหางก่อนจะไปต้มซุป
เฮ้ยเฮ้ยลาจังยังไม่ตื่นตูมแต่มองแล้วนะมองเปล่าเอาแล้วเว้ยมองแล้วเว้ยบอส
มองว่าอะไรมองอาชิบหายเลย
เมื่อกี้ กรี๊ดแล้ว
ไปเอกวิ่ง
โกคูมาแล้วไปทางไหนวะ
วิ่งเร็ว วิ่งโอ้ย
วิ่งจนเหนื่อยเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะเว้ย
ยังยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนแม่งปล่อยพลังคลื่นเต่า
อุ้ย แสงเกือบโดน
วิ่งมาปะวะ ไม่วิ่งนะ
วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งแล้ว
จะไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปผิดทาง
บอสไปไหน
นั่นสิ
ยังเจอลาจังทีนี่วงแตกเลย
อันนี้อันนี้ไอ้ ปล่องควันนี้ขึ้นได้ป่ะนะ
ไม่รู้สิขึ้นเข้าต้องเดินเข้ามาข้างบนเอง
น่าได้แหละ นี่ไงได้โอ้ตีขึ้นมาข้างบน
เพราะแต่อันนะทางมันอะไรนะมีทางลงทางลัดมันก็มีเยอะแหละแต่เราไม่รู้
เอ้า ได้เอ่อ
เออ
แทง แทงบิเตอร์ ก็เอาไปให้แฮมไลน์
โดนย่างเต็มๆ
สไลด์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  สไลด์ด้วยอ่ะสไลด์เข้าไป สไลด์ไปออกละ
อ๋อถ้าตัวมันติดไฟมันก็ยังถ้าเข้าไปใกล้มันก็ยังร้อนอยู่
วางแล้วไปสู้กันเดี๋ยวเอาของไว้ไว้ครับ
เฮ้ย ตีหน้า
ยิงหัวมันเอง
ตี ตีทีละนิด
เออ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวโดดไม่ได้ไม่มีไวบัก
เอ้ยเกือบโดน
ตีได้เท้ามันตีเนี่ยเอาโดนตีเลย อย่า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 
เออ
วิ่งหาใครเนี่ยตรงเต็มเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนด้วย
ไล่ไล่เผาแล้ว
อื้อหือดาบกันไฟอะเอกเอาดิเออดาบกันได้ทุกอย่างเอาดิ ไปก่อน
บอกเลยจิ้มตูดมัน
ไปเอาไวบักมาเอาไวบักมา
แบมเอามือไปจิ้มตูดมันดูสิอาจจะหายไปทั้งตัวเลยก็ได้นะ
ตูดเลยเหรอ
<laughs> ให้บอกว่าจิ้มตูดมัน
ทำไมต้องจิ้มตูด เอาลาจังมาโอเคโทนวอลอ่ะ
อ้าว วอกับลาจังเหรอ
โอ้โห
ได้ขี่ลาจังปะเนี่ยโอ้โห
ไอ้ครับ ดูอ่ะใครจะชนะ
ยืนดูหนัง อ้าวสิงอ่ะสิง
เฮ้ย
ไอ้สิง
ได้เลยมาขี่เอง
อีสิง เอาเลยแก้แค้นครั้งนี้ที่ทำให้ตกใจเฮ้ย
เอาเลยเว้ย เออ
<laughs> เกือบไปแล้วไง แก้แค้นให้เราด้วย
อืม รถไปเลย
อือหือขอบคุณครับ
ร้อนใช่ไหมล่ะ
ดีมากดีมาก
อืม เราจบกระโดดไม่เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยมันไซยาแล้วบอส
แดง มาอีกสักหน่อยอืม อืมเฮ้ยมันลงกันนี่หว่า ไปชน
เอา ไม่เอาให้มันไปชนกับลาจังไง
เอานี่ไง <laughs> ล้มสะดุดล้ม
มันไอ้นี่มันไกลเกินไงก็เลยสะดุดล้ม ลาจังหนีไปละ
อืมขัดเล็บเท้ามัน
เวียงเวียง
ไหนโอ้
เออ
หางหางตีเล็บนี่ไงขอบคุณที่เอาหน้ามา
ระเบิด
ตีเล็บเท้ามัน
เบิ้ลเครื่องอืมหน้าพอดีไหมเออ
อืมคำรามเลยอะ
เฮ้ยระเบิด
เออร้อนร้อนร้อน
ไม่ทันแล้วไหมเนี่ย เออ
อ่าไม่โดน
บึม
ไม่เต็มยังครับ
โดนไหมนะไม่โดนฮะ
ยัง ไม่เต็ม
เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรอะ
เฮ้ย ระเบิดกันมาหน้านี่
ระเบิดกับนาใช่ไหม
เออ เราเข้าไปในดงทำไม เอ้าสิงสิงม่วงมาเอก
เฮ้ <laughs> วอกันต่อป่ะไม่วอว่ะ
เอาเลยเพื่อน
ไม่วอไม่วอ
อ่ะโอ้ยนี่มันฉลาด
เร็วแต่ตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว <laughs> สิ่งม่วงมา เฮ้ยอ้าวคาคาคอนมาไม่ใช่คาไม่ใช่คาคารอตใช่ไหม
ก็ต้องไป ขาคอน
<laughs>
เออเดี๋ยวนะตอนลิงใครอยู่เนี่ยอยู่นี่ดิ
ซึม
อ๋ออยู่ข้างล่างโอ้
เฮ้ยอย่าหมุนไปหมุนมาสิกะไม่ถูก
เออ
โอ้ยเอ้าระเบิดมาจากไหน
อืม อ้าว
อื้อหือตีหลังแตก
เอาหลังแตกแต่หน้ายังไม่แตก
อ่ะกระโดดเข้าหลัง
อ๋อมันไปตีเป้า
อ่ะฮะเราจุดจุดจุดปักเป้าไว้เมื่อกี้
ก็ว่าอยู่เหมือน
<laughs> เฮ้ยระเบิด
อืม
เอาหลบอีก เฮ้ย
อืม ระเบิดกับมันนะ
อื้อหือ เฮ้ย
เอ้
โอ้ยรอดรอดรอด
ยมันใช้ต่อเนื่องวะ
เกือบเกือบ
มันก็ใช้ได้ทีเดียวต่อวันเลย
โอ้ย
อืมโดดโผ
เฮ้ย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 
เอ้ยระเบิดรอบตัว อือหือ
พอแม่งซูมออกแล้วเสียวสันหลังเลย
มาเต็มเอก เอาฟันก็ไม่โดนคออยู่แค่นี้
เออ ตีตูด
คอ
โอ้ยมันร้อนแรงแล้วอะ
อืมตีแล้วเท้ามันทำไม่ได้ เอ้ยตีแล้วเท้ามันเออ
ดูเลือดตัวเองกันด้วยนะอย่าพลาดที่อาจนอนกันได้เนี่ย เอื้ออื้อหือบางทีแบบจะแต่งจะแต่งชุดให้แบบจะมี damage ด้วยจะป้องกันด้วยจะกินยาเพื่อเพื่อนด้วยมันก็ไม่ค่อยมันก็มันจะไม่ได้ดีสักอย่างสักเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยครอบคลุม
จริงๆแดงก็น่ากิน
<chuckles> เอาแล้วไง <chuckles> นี่หิวมากเลยใช่ไหมอ่ะ
เริ่มหิวมอนเตอร์แล้ว
เฮ้ย หรือว่าหรือว่าดูไอ้เรื่องนั้นมากไปกินกินไก่กินไปกินไก่มอนเตอร์นั่นน่ะเฮ้ยหน้าแตกแล้ว
อ๋อการ์ตูนนั่นน่ะ
เออ
เราว่าเรื่องนั้นมันได้แรงบันดาลใจมาจากแบกิวหรือเปล่า
<chuckles> แต่หลังๆนี่รู้สึกว่าจะ
กินมันทุกอย่าง
หลังๆนี่จะจริงจะเป็นในเรื่องจริงจังแล้วไง <chuckles>
อ๋อ แต่เอาจริงในเรื่องบางทีมันชอบแบบมันทำการ์ตูนแยกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว
บึม เฮ้ยสิ่งม่วงมาตอนไหนวะ
มามีเนื้อเรื่องทีหลัง มาอีกแล้วเหรอ
เออ
อ๋อรอบที่แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ชนกันไงรอบนี้ขอชนซะหน่อย
เอา
อ้าว
แล้ว สิ่งม่วงจะตามมาทำไมจะมาเหลาอาวุธ
อ้าว โหหวาดกลัว หวาดกลัวขนาดนั้นเลย
จะมาเหลาอาวุธเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเออ <chuckles>
นี่ไงเป็นไงล่ะเอก
เออ
เอกเหล่าอาวุธไม่มีแท็กติกเหมือนเราเราเหล่าอาวุธเหมือนกันนะแต่มันไม่ตีเรามันตีเอก
อะไรวะ
โคตรสองมาตรฐาน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าใหญ่อ้าว
เออ เบอร์จะบรรทัดเอา
อ่ะสงสัยคอแห้ง
อืม ใช่ของแห้ง
ตีหน้า
ใส่คอแห้ง
เฮ้ยนอนเหรอ เฮ้ยจะตายแล้วปื้ม
นอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว
ใส่ให้สุดใส่ให้สุด <chuckles> ใส่ให้สุดตอนนี้
เฮ้ยจะตายแล้วเอก
ใช่ไงใส่ให้สุด
จะตายแล้ว
ขอระเบิดกับปาหน้าสักลูกหนึ่ง <chuckles> บึ้มห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ลงแล้ว ลงแล้ว
แป๊บนึงเขาโอเค <chuckles> กำลังจะเติมกระสุนเลย
เออ อ่ะ ได้เวลาเอามันไปย่างหมูกระทะแล้ว
ตัวตัวต้องใหญ่ได้ได้ชิ้นส่วนมาแค่สองสามชิ้นเนี่ยนะ
เฮ้ย ก็บางส่วนมันกินไม่ได้ไง
<chuckles> อ๋อได้เขามาด้วยอ่ะ
เอกไปขุดตรงหน้าอกแล้วได้เข่ามา
<chuckles> เนี่ยมุดเนี่ยเนี่ยบอสมุดเข้าไปดูในปากมัน <chuckles>
อืม
โอ้บอสข้างในกวงนะเนี่ย <chuckles>
ชม นวดเนื้ออันนี้นวดเนื้อ นวดเนื้อส่วนหน้า กินอิ่มแล้วไงล่ะนี่ล่ามาให้เลยนะเนี่ย
อิ่มมากเลยนะ <chuckles>
เออเขาเรียกว่าอิ่มทางบลูทูธ โอ้ฟ้าร้องฝนตก
ฝนตกแน่ ไฟจะดับไหมเนี่ย <chuckles>
ก็ ก็ถ้าดับก็ <laughs> ก็ถ้าดับก็ได้นะ ขอจอยด้วยอ่าก็จอยอะไรนะมันต้องมันต้องเปิด ไอ้นั่นปะ